พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พศ 2470 ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เมื่อพระชนมพรรษา 18 พรรษา รัฐบาลได้กราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พศ 2489 นับตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ก็ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อคนไทยมากมาย ทั้งในยามที่บ้านเมืองสุขสงบ และในยามที่ต้องเผชิญกับภัยรอบด้าน
You think the communist insurgents are telling people about schemes like this that you're involved in?
Insurgents. Depends on the one. <laughs> Sometimes they will say that they are the initiators of this scheme. Sometimes they will say that this scheme is the devil's scheme. Depends on the man. <laughs>
But in a sense, there's a bit of truth in that, because they might be claiming that were it not for all their action, you and the government wouldn't be doing these things here.
You like to ask, You like to pose this question. This is a half-truth. If they were not there, we would not have the trouble. And we would have built this dam a long time ago. But because they are there, we must take the trouble to come here. Because the people who built this, they want to have some encouragement.
You're saying that this is evidence that you're winning?
Winning against what?
Communist insurgency.
Oh, I don't know. But we are winning against hunger. This is <laughs> what we are doing. We are not fighting against people. We are fighting against hunger. We want to have them have a better life.
If we make this and they have a better life, the people you call communist insurgent will have a better life also. So everybody is happy.
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสารคดีความยาวกว่า 2 ชั่วโมง ชุด Soul of a Nation The Royal Family of Thailand ศูนย์รวมใจของชาติ พระราชวงศ์ไทย ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ BBC เมื่อเดือนมกราคม พศ 2523 ทำให้คนทั่วโลกเข้าใจในประวัติศาสตร์และบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยมากยิ่งขึ้น สารคดีชุดนี้แสดงให้เห็นการปฏิบัติพระราชกรณียกิจและชีวิตส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ของปวงชนชาวไทยอย่างใกล้ชิด อย่างที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าตลอดช่วงรัชกาลที่ครองแผ่นดิน ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยากจะพบเห็นได้ในสถาบันสูงสุดของชาติใด ไม่ว่าจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยือนราษฎรในถิ่นทุรกันดาร การเสด็จเยี่ยมทหารแนวหน้าในพื้นที่สู้รบที่เต็มไปด้วยอันตราย และในเวลาต่อมายังทรงริเริ่มโครงการหลวงและโครงการในพระราชดำริอีกมากมาย เพื่อพัฒนาชนบทและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนมาโดยตลอด
After the day's visible work and activities are over, the king can spend 4 or 5 or even 6 hours alone in his study at night, surrounded by teleprinters, radio sets tuned into police or army frequencies, and other communication devices. He debriefs himself on the day and plans tomorrow's trip.
Could you explain what you're doing with these maps, please?
If I see something, you see circles there, places that can be developed.
70 ปีแห่งการครองแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนคนไทย ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า 4,000 โครงการ ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ตะวันตกถึงตะวันออก ทั้งเรื่องดิน น้ำ ป่า สิ่งแวดล้อม นวัตกรรม และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ พระราชกรณียกิจของพระองค์ล้วนเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ เช่นเรื่องดิน ที่ทรงได้รับรางวัล The Humanitarian Soil Scientist หรือรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมจากองค์การสหประชาชาติ และได้ประกาศให้วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันดินโลก ได้รับเหรียญทองเกียรติคุณเฉลิมพระเกียรติด้านสิ่งแวดล้อม ในฐานะที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจดีเด่นในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับเหรียญทองสาธารณสุขเพื่อมวลชนจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO รางวัลสิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยมระดับโลกจากผลงานเครื่องเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย หรือกังหันน้ำชัยพัฒนา จากสมาคมส่งเสริมและคุ้มครองนักประดิษฐ์ของเบลเยียมเป็นต้น นอกจากนี้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกได้ยกย่องให้พระองค์ทรงเป็นผู้นำด้านสันติภาพและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยใช้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระราชทานให้ปวงชนชาวไทยนั้น สอดคล้องกับแผนพัฒนาอย่างยั่งยืนของยูเนสโกที่องค์การสหประชาชาตินำไปให้ชาติสมาชิกนำไปปฏิบัติอีกด้วย ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแบบอย่างของการทำงานหนักเพื่อประชาชน การใช้ชีวิตสมถะเรียบง่าย เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้คนไทยลุกขึ้นทำความดี ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 เวลา 15:52 น.ณ โรงพยาบาลศิริราช สิริพระชนมพรรษาปีที่ 89 ทรงครองราชสมบัติได้ 70 ปี
สิ่งที่เรามองเห็นจากโครงการพระราชดำริต่างๆ คือความตั้งใจนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม หรือจิตอาสาเพื่อสังคมค่ะ ก็เป็นตัวอย่างให้พวกเราเนี่ยดำเนินรอยตามที่จะทำประโยชน์ให้กับคนอื่น ถ้าทุกคนทำแบบนี้สังคมเราก็พัฒนานะคะ นอกจากนี้ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการกระทำเพื่อพสกนิกร ไม่ใช่เพียงแต่การพูดอย่างเดียวแต่ทรงทำด้วยค่ะ นอกจากนี้โครงการพระราชดำริทุกโครงการก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงใส่ใจ ทรงกลั่นกรอง ทรงตรวจสอบอย่างรอบคอบ กว่าที่โครงการพระราชดำรินั้นเนี่ยจะสำเร็จออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่าเวลาทำงานเราควรจะตั้งใจทำค่ะ เพื่อให้งานออกมาเนี่ยสำเร็จเหมือนกับงานของพระองค์ท่านค่ะ เราจะเห็นว่าโครงการพระราชดำริต่างๆ นี่เป็นประโยชน์ให้กับพวกเราเนี่ยโดยที่บางทีพวกเราไม่รู้ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถนนนะคะ ถนนสายห้วยมงคล ซึ่งใครที่ไปบริเวณเพชรบุรีหรือหัวหินเนี่ยจะเคยได้ยินสายถนนสายนี้นะคะ ถนนสายเนี่ยเป็นโครงการพระราชดำริโครงการแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อพัฒนาชนบทเลยนะคะ ในหลวงท่านเนี่ยเห็นว่าชาวบ้านชาวห้วยมงคลเนี่ยยากลำบากมาก ในการนำผลผลิตเนี่ยนะคะจากหมู่บ้านไปขายที่ตลาดหัวหินค่ะ ถ้าเข็นไปตามถนนเนี่ยต้องใช้เวลา 2 วัน 2 คืน แต่ถ้าจะจ้างรถก็จะจ้างรถจิ๊บนะคะ ครั้งหนึ่งในการจ้างก็จะ 500 บาท ซึ่งก็จะไม่คุ้มกับรายได้ที่จะได้ พระองค์ท่านเนี่ยก็เลยมีรับสั่งให้มีการเนี่ยปรับแล้วก็สร้างถนนห้วยมงคลค่ะ จากเวลา 2 วัน 2 คืนที่ต้องเข็นของออกไปขายที่ตลาดหัวหิน ลดเวลามาเหลือแค่ 15 ถึง 20 นาทีเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังจะเห็นโครงการที่เป็นประโยชน์ เช่นโครงการที่พระองค์ท่านให้อนุรักษ์ป่าต้นน้ำซึ่งการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำไม่ใช่แต่ต้นน้ำที่ได้กลางน้ำมาถึงปลายน้ำได้หมดเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีโครงการในการบำบัดน้ำเสีย ที่พระองค์ท่านใช้ผักตบชวาในการดูดซับสิ่งสกปรกจากน้ำเสีย ซึ่งโครงการนี้พวกเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้น้ำเสียลดลงจากประเทศไทยลงมากเลยนะคะ โครงการอีกโครงการหนึ่งของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่คนพูดถึงมากคือโครงการแก้มลิงค่ะ แก้มลิงเป็นโครงการเนี่ยที่หาพื้นที่เนี่ยมารองรับน้ำท่วม และถือโอกาสพักน้ำแล้วก็บำบัดน้ำเนี่ยให้หายเสียก่อนที่จะปล่อยน้ำออกไปค่ะ โครงการต่างๆเนี่ยนะคะล้วนแต่เป็นโครงการที่พวกเราเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์โดยที่เราเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าที่แท้เป็นโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ